สื่อดังอย่าง The Athletic รายงานว่านักเตะซีเนียร์ของทีมเชลซีหลายคนอาจตัดสินใจย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากไม่พอใจแท็กติกและการกระทำของโทมัสทูเคิลขณะที่คริสเตียนพูลิซิชยอมรับว่าสถานการณ์ในปัจจุบันเป็นสถานการณ์ที่ตนเองยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าเชลซีอาจจะต้องต่อสู้กับบาร์เซโลนาในการรั้งตัวเซซ่า อัซปิลิเกตาที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์ม3บาท5บาทเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ หรือถ้ามีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today ครับ ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารของจอห์นเทอร์รี่นะครับ แล้วก็ประเด็นเรื่องนักเตะเริ่มมีความไม่พอใจเรื่องอะไรเนี่ยนะครับ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki นะฮะ Celerio ราคาพิเศษเพียงแค่ 328,000 บาทเท่านั้นไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ หรือว่าคลิกไปได้ครับที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดารวมถึงสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยนะครับ ข่าวเชลซีที่น่าสนใจวันนี้มีหลายเรื่องเลยนะครับ ก็ข่าวเริ่มจาก The Athletic ครับ รายงานว่าไม่ใช่แค่โรเมลู ลูคาคูครับ ที่แสดงความไม่พอใจเกี่ยวกับแท็กติกของโทมัสทูเคิลแต่แหล่งข่าวใกล้ชิดเนี่ยของนักเตะซีเนียร์หลายๆ คนในทีมรายงานว่าผู้เล่นตัวรุก ในทีมเนี่ยหลายคนไม่พอใจเช่นกันนะครับ เนื่องจากวิธีที่ทูเคิลปฏิบัติต่อพวกเขาเนี่ยดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะทูเคิลมักแสดงอาการโมโหใส่นักเตะอย่างชัดเจนตลอดระหว่างการแข่งขันทำให้บางคนเนี่ยวางแผนจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วนะครับ อันนี้เป็นข่าวจาก The Athletic นะฮะ ก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วทูเคิลจะเคลียร์ได้หรือเปล่าสำหรับเคสตรงนี้นะครับ ขณะที่ The Athletic รายงานเพิ่มเติมครับ ก็บอกว่าแหล่งข่าวยังยืนยันว่าการ rotation แล้วก็การใช้ผู้เล่นในแนวรุกไม่เหมาะสมเนี่ยเป็นสาเหตุให้ทีมจูนกันไม่ติด และเล่นด้วยกันไม่ได้ลงตัวครับ นอกจากนี้เนี่ยความตึงเครียดระหว่างผู้เล่นแนวรุก แล้วก็ตัวทูเคิลเนี่ยเกิดจากการที่ทูเคิลมักตำหนินักเตะอย่างรุนแรง หากเล่นผิดพลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นในสนามจริงหรือสนามซ้อมก็ตามทำให้นักเตะกดดันอย่างหนัก จนเล่นไม่ออกหรือไม่กล้าเล่นไปเลยครับ และนักเตะบางคนเชื่อว่าทูเคิลเลือกนักเตะด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผลเรื่องฟอร์มหรือความฟิตนะครับอ่ะก็เดี๋ยวต้องดูว่าปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างที่เกริ่นไว้ในหัวข่าวเนี่ยจะ เป็นจริงหรือเปล่า แล้วก็ทูเคิลจะแก้ไขตรงนี้อย่างไรนะครับ เพราะถ้าดูตรงนี้เนี่ยเหมือนจะมีปัญหาเรื่องของทีมสปิริตซึ่งเป็นสิ่งที่ทูเคิลต้องพยายามปรับให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้ามีปัญหาเรื่องทีมสปิริตเมื่อไหร่เนี่ยรับรองว่าผลการแข่งขันออกมาไม่ดีแน่นะครับ ขณะที่อดัมนิวสันรายงานว่าคริสเตียนพูลิซิชเนี่ยได้ลงเล่นน้อยที่สุดในบรรดานักเตะแนวรุกของทีมนะครับ และก็เหตุผลไม่ได้มาจากสภาพความฟิตของนักเตะด้วย โดยพูลิซิชเองก็ยอมรับว่าตอนนี้สถานการณ์ของเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เขาต้องการเลยนะครับ อาจจะว่าไปตรงๆ แกก็ทำตัวเองนะครับ บางจังหวะที่ ร่างกายควรจะฟิต แกก็ดันไปเล่นให้กับทีมชาติสหรัฐ ผมว่าจุดนี้มันอาจจะทำให้ทูเคิลมองเห็นก็ได้นะครับ แล้วก็ความตั้งใจให้กับสโมสรอาจจะดูน้อยกว่าคนอื่น ก็เลยทำให้โอกาสในการลงเล่นดูน้อยไปด้วยนะสำหรับทางคริสเตียนพูลิซิชนะครับขณะที่ NBC Sport ครับรายงานว่านอกจากนี้พูลิซิชยังสัมภาษณ์ว่าการเดินทางไปเล่นให้กับทีมชาติสหรัฐเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฟอร์มการเล่นของเขานะครับเนื่องจากเขาเดินทางไปเล่นให้กับทีมชาติเมื่อพร้อมเท่านั้น และตัวเขาเองก็ต้องการช่วยทีมชาติให้ได้มากที่สุดเช่นกัน อันนี้คือในมุมมองของพูลิซิชนะครับแต่ถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่งของสโมสรเนี่ยเขาก็อาจจะมองว่าเฮ้ยแทนที่คุณจะเอาร่างกายที่ฟิตเต็มที่เนี่ยมาใช้งานกับสโมสรบ้างนะฮะพอไปเล่นกับทีมชาติสหรัฐไปเจ็บกลับมาเนี่ย ร่างกายทีมก็ต้องมารักษา และปรากฏว่าก็ไม่ได้ใช้งานก็ไปเล่นกับทีมชาติอีกแล้ว อันนี้ผมว่าพูลิซิชต้องมองในมุมของสโมสรบ้างนะครับขณะเดียวกันนะฮะ Daily Telegraph รายงานว่าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของรูดิเกอร์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นเรื่อยๆในตอนนี้นะครับส่วนอดัมนิวสันตีข่าวครับว่าเชลซีต้องต่อสู้กับบาร์เซโลนาในการรั้งตัวเซซ่าอาสปิลิเกต้าไว้กับทีมต่อไปหลังจากการเจรจาสัญญากับนักเตะเนี่ยนะครับมีการเจรจามาตั้งแต่ต้นเดือนแต่บาร์ซ่าเนี่ยกลับมีความเป็นไปได้สูงขึ้นเรื่อยๆในการได้ตัวอาสปิลิเกต้าไปร่วมทีมเพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะครับในกรณีของอาสปิลิเกต้ากับทางบาร์เซโลนานะครับขณะที่นิซ่าคิเซล่าก็รายงานครับว่าบาร์ซ่าเนี่ยมั่นใจมากกว่านะครับมากกว่าเชลซีว่าจะได้ตัวเดฟหรือว่าอัสปิลิเกต้าไปร่วมทีมแบบฟรีๆอย่างแน่นอนหลังจากที่ชาบี้เอร์นันเดสเนี่ยพยายามอย่างหนักครับในการจะปิดดีลนี้ให้ได้เนื่องจากเชลซียื่นสัญญาให้กับอัสปิลิเกต้าเพียงแค่1ปีเท่านั้นพร้อมออปชั่นขยายอีก1ปีให้กับนักเตะนะครับก็อาจจะทำให้อัสปิลิเกต้าพอสัญญาปีเดียวพร้อมออปชั่นเนี่ยมันอาจจะน้อยเกินไปสำหรับเขาก็เลยอาจจะทำให้เขาตัดสินใจย้ายไปอยู่กับบาร์ซ่าก็ได้และอย่าลืมนะฮะชาบี้นี่แน่นอนก็ต้องเคยเล่นกับอัสปิลิเกต้าด้วยเพราะฉะนั้นการเกลี้ยกล่อมเนี่ยไม่ยากเลยต้องระวังให้ดีครับกับเคสนี้นะฮะขณะเดียวกันทางฝั่ง Daily Telegraph ก็บอกว่า นักเตะเนี่ยจะขอเจรจากับเชลซีครั้งก่อนตัดสินใจอนาคตของตัวเองนะครับโดยอัสปิลิเกต้าต้องการสัญญา3ปีแต่เชลซีไม่ต้องการแบบนั้นนะฮะนี่คล้ายๆวิลเลียนเลยเหมือนกันนะฮะแต่ ทางทูเคิลเองเนี่ยอยากให้นักเตะอยู่กับทีมต่อไป และจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของสโมสรและนักเตะในการเจรจาเรื่องนี้นะครับก็ถ้าพูดกันตรงว่า 3 ปีนี้เราเคยเห็นกรณีของวิลเลียนมาแล้วนะครับวิลเลียนตอนนั้นนี่ไม่ได้สัญญา 3 ปีก็มองในมุมของบอร์ดบริหารด้วยนะครับบางทีเราอย่าไปคิดในมุมที่ว่าเฮ้ยให้ไปเถอะสัญญาเรามองในมุมบอร์ดบริหารว่า 3 ปีให้ไปเนี่ยอัสปิลิเกต้า32 แล้วเนี่ย เอาง่ายๆเล่นอีกสักปีนึงอ่ะอัสปิลิเกต้าจะเล่นใน ระดับนี้ได้หรือเปล่าก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ขณะที่อดัมนิวสันครับรายงานว่าสัญญาของกองเต้และจอร์จินโญ่เนี่ยกำลังจะหมดลงในปี 2023 ซึ่งหมดพร้อมกันเลยนะครับและการตัดสินใจเกี่ยวกับสัญญาใหม่ของทั้งคู่เนี่ยจะเป็นการตัดสินใจอนาคตของสโมสรในยุคของทูเคิลได้เช่นกันนะครับก็ผมเชื่อว่าทั้งคู่เนี่ยต้องรอดูจนนาทีสุดท้ายเพราะอย่าลืมว่าจอร์จินโญ่เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเชลซีได้ Premier League เนี่ยแกอาจจะย้ายก็ได้ส่วนกองเต้ต้องพุ่งตรงครับสภาพร่างกายช่วงหลังแกก็เริ่มไม่ไหวแล้วนะครับขณะที่ทางเลียมทัวมี่ครับก็เปิดเผยว่าโทมัสทูเคิลเปลี่ยนแท็กติกของเกมสดๆร้อนๆบนรถบัสขณะเดินทางไปแข่งนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหลังจากแหล่งข่าวหลุดมาว่าเป๊ป กัวร์ดิโอล่าเนี่ยจะไม่ใช้งานโรดรีในแดนกลางนะครับอันนี้เป็นข่าววงในนะเขาบอกว่าเฮ้ย พอแมนซิตี้ไม่ใช้โรดรีนี่โทมัสทูเคิลเปลี่ยนแท็กติกบนรถบัสเลยนะครับขณะเดียวกันครับมีเรื่องราวของจอห์นเทอร์รี่นะครับที่ช่วงหลังก็มาทำ ทีมเยาวชนนะครับเหมือนกับดูแลเรื่องของ การฝึกซ้อมนะฮะล่าสุดเนี่ยเชลซีกำลังสอบสวนกรณีที่จอห์นเทอร์รี่โฆษณาภาพ NFT รูปลิงที่เราเห็นเป็นรูปลิงแล้วก็เป็นใส่เสื้อเชลซีเนี่ยซึ่งตรงนี้มันเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ตราสโมสรแล้วก็ทรัพย์สินทางปัญญาอื่นๆของทีมด้วยนอกจากนี้ทางยูฟ่าและพรีเมียร์ก็กำลังสืบสวนเคสนี้เช่นกันหลังจากภาพไอ้ NFT ดังกล่าวเนี่ยมีรูป trophy Premier League แชมเปี้ยนลีก FA คัพปรากฏอยู่ในภาพนะซึ่งก็จะมีการฟ้องร้องดำเนินคดีได้นะครับบางทีก็นักฟุตบอลก็ลืมคิดเหมือนกันนะฮะใครที่เล่นไอตัวไอ NFT อะไรเนี่ยมันเป็นยังไงช่วยอธิบายผมใต้คลิปแล้วกันเพราะว่าผมเล่นบิตคอยน์ช่วงนี้ก็ดิ่งเหลือเกินก็ไม่ทราบว่ามันเล่นยังไงนะฮะขณะที่อดัมนิวสันครับรายงานว่าโทมัสทูเคิลชื่นชอบนิคลาสซูเล่เป็นอย่างมากโดยเชลซีได้ติดต่อกับเอเย่นของนักเตะแล้วในเดือนนี้นะฮะก็รีบเจรจานะฮะเพราะว่านิคลาสซูเล่เนี่ยกำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์แล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้ผมเห็นบทสัมภาษณ์ของโอลิเวอร์คาร์นเนี่ยเขาบอกแล้วครับว่านิคลาสซูเล่ไม่ต่อสัญญาแน่นอนนะครับขณะเดียวกันสปอร์ตวันก็รายงานเหมือนกันว่านิคลาสซูเล่เนี่ยได้เจรจากับสโมสรแห่งหนึ่งแล้วนะครับ เขาบอกค่อนข้างแน่นอนแล้วเขาเจรจาแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นใครครับโดยนักเตะจะย้ายออกจากบาเยิร์นอย่างแน่นอนในช่วงซัมเมอร์นี้โดยการเจรจาเนี่ยอาจเสร็จสิ้นกันได้ในเร็ววันนี้โดยทีมเชลซีและบาร์ซ่าให้ความสนใจนักเตะอยู่นะครับก็ข่าวไม่รู้ว่าซูเล่จะไปทางไหนนะครับแต่ผมเชื่อว่าบาร์ซ่าเอาแน่ครับของฟรีช่วงนี้แกเอาหมดนะครับส่วนเดอะสแตนดาร์ดรายงานว่าทูเคิลเนี่ยไม่เคยกดดันสโมสรในการเร่งเสริมทัพตั้งแต่ เขาคุมเชลซีมา 1 ปีครับ คือค่อนข้างพอใจกับลูกทีมที่มีฮะ โดยแผนการดึงตัวชูสกุนเด้จะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ ซึ่งตอนนั้นทูเคิลมั่นใจว่าเขาจะมีอำนาจในการตัดสินใจในการเสริมทัพมากขึ้นนะครับ ก็เอาละเริ่มงัดกระบอกและสนุกกันแล้วสำหรับทางโทมัสทูเคิลนะครับ ขณะเดียวกัน Sky Sport รายงานว่าเกมที่เชลซีจะเจอกับนิวคาสเซิลถูกเลื่อนไปเตะในวันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคมเวลาบ่าย 2 ตามเวลาที่อังกฤษนะครับ อันนี้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ก็นู่นเลยฮะตั้งแต่ตั้งมีนาคมนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปคิดมากนะครับ ส่วนข่าวซื้อขายอื่นที่น่าสนใจเนี่ยตุโต้มาคาโต้รายงานว่าเชลซีเนี่ยได้รับข้อเสนอ 40 ล้านยูโรจากนิวคาสเซิลเพื่อดึงตัวอามาโดโบรยาไปร่วมทีม แต่เชลซีไม่อยากขายในเดือนมกราคมครับ อาจจะอยากขายในช่วงซัมเมอร์นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อวานนี้คือถ้าได้ค่าตัวอย่างที่ต้องการจริงๆ ให้มองคล้ายๆกับลิฟลาเมนโตครับ คือมันเป็นค่าตัวที่ยากที่จะปฏิเสธ ถึงแม้ว่าโบรยาจะต่อสัญญาแล้วนะครับ โอ้โห แต่ถ้าได้ 40 ล้านยูโรประมาณ 35 ล้านปอนด์นี่ก็ถือว่าไม่เบานะครับ ขณะที่บาร์เซโลนาครับพยายามในการหาเงินเพิ่มอีก 100 ล้านยูโรเพื่อเพิ่มงบประมาณในการดึงตัวเออร์ลิงฮาแลนด์หลังจากจบฤดูกาลมาร่วมทีมครับ โดยเบื้องต้นสโมสรจะขายหุ้น 49%ที่สโมสรถืออยู่ในบริษัทบาซ่าสตูดิโอนะครับ ก็ระดมทุนหาเงินกันใหญ่ครับ ช่วงนี้สำหรับบาร์เซโลนานะครับ ขณะเดียวกันนิซ่าคิเซล่ารายงานครับว่าลียงยอมรับข้อเสนอในการซื้อตัวบรูโน่กิมาไรส์ที่ 35 เอ้ยขอไป 33.5 ล้านปอนด์จากนิวคาสเซิลตอนนี้ขึ้นอยู่การตัดสินใจของนักเตะว่าจะย้ายหรือเปล่า คือถ้าบรูโน่กิมาไรส์ตกลงที่จะย้ายไปอยู่กับนิวคาสเซิลเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้ครับว่าจะได้เห็นนักเตะทีมชาติบราซิลรายนี้มาช่วยนิวคาสเซิลในการลุ้นตกชั้นนะครับ นอกจากนี้ยังมีข่าวใน Independent ครับบอกว่าแฟรงค์ลัมพาร์ดเตรียมเข้าพูดคุยกับเอเวอร์ตันอีกครั้ง ในการรับงานคุมทีมเอเวอร์ตันหลังจากมีชื่อเป็นตัวเต็งนะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะฮะว่าแฟรงค์ลัมพาร์ดอาจจะ ได้รับงานเพราะว่าภาพล่าสุดเมื่อวานเนี่ยผมเห็นทางแฟนเอเวอร์ตันไปเรียกว่าใช้สเปรย์พ่นจะไม่เอาไอ้วิกเตอร์เปเรรากุนซือที่มีข่าวอยู่ แล้วก็เขาเขียนว่าเปเรรา out แล้วก็แลมพาร์ด in นะครับ ไม่รู้ว่าอยากได้แลมพาร์ดอะไรขนาดนั้นเหมือนกันนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับสำหรับ Blues Today ครับ ใครมีความเห็นอย่างไรกันบ้าง ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ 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 แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่บลูทูเดย์หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับจุกรู